สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับดิฉันพลอยพลอยพัชชานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสาวๆที่อยากแต่งตาเนี่ยให้ได้อย่างดิฉันพลอยพัชชา จะต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะ เพราะวันนี้ดิฉันจะมีเทคนิคการตกแต่งขนตาให้แบบเวลาเราแต่งตาเนี่ยเพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตาให้ดูตาดูโฉบเฉี่ยว ถามว่าตัวดิฉันเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีดวงตาที่เล็กมากเล็กสุดๆ เล็กและก็สั้นด้วยนะคะ คือปกติแล้วบางคนตาเล็กแต่ตายาว แต่ว่าโดยส่วนตัวตาดิฉันคือเป็นคนที่ตาเล็กแล้วก็ค่อนข้าง สั้นๆแคบๆนะคะ แต่ไฉนเลยทำไมตาดิฉันถึงได้มา ดูโตแล้วก็ดูยาวอย่างนี้ ต้องบอกเลยว่าขนตาปลอมนี่มีส่วนเป็นอย่างมากนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความสวยให้กับดวงตาของดิฉันเวลาเดินไปไหนเนี่ยตาก็เด้งใช่ไหมเวลาเราชายตาให้แบบใครอย่างเงี้ยก็จะแบบ น่าหลงไหลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสาวๆทุกคนต้องมาทำตามพลอยในคลิปนี้พลอยจะสอนให้ว่าเทคนิคการตกแต่งขนตาเป็นเช่นไร เรามาพบกับขนตาปลอมที่ตัวพลอยใช้กันเลยดีกว่าพลอยใช้ของยี่ห้ออะไร ยี่ห้อขนตาปลอมที่พลอยใช้ก็คือพีโคซ่านะคะ รูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นเยี่ยงนี้ นะ อันนี้คือขนตาปลอมของยี่ห้อพีโคซ่าสามารถหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด ราคาไม่แพง ราคาอยู่คู่ละ กล่องละดีกว่า กล่องละ 60 บาทเท่านั้นนะคะ ถามว่าจริงๆ ถ้าซื้อแบบยกโหลก็จะได้ราคาถูกกว่านี้อีก บางที่ก็อาจจะ 45 บางที่ก็อาจจะ 50 บาท ก็แล้วแต่สถานที่นั้นๆนะจ๊ะทุกคนนะคะ ขนตาปลอมที่พลอยใช้จะมี2เบอร์นะ อันนี้คือการแต่งตาสไตล์นี้ก็เหมาะกับ กลางคืนนะคะ คือแบบว่าเวลาจะไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยวกลางคืนไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่งตาสไตล์นี้คือแบบโอเคเลิศอยู่นะแซ่บอยู่คือแบบเวลาใช้สายตาจิกใครอะไรเงี้ยโอ้โห โอเคอะได้พลอยว่าได้เลยฆ่าคนอื่นได้นะ <laughs> นะคะขนตาปลอมยี่ห้อพีโคซ่ามีเบอร์อะไรบ้างที่พลอยจะนำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้มี2เบอร์นะคะ มีเบอร์ 4534 1 เบอร์ แล้วก็ 4781 อีก 1 เบอร์ แต่ 2 เบอร์นี้เราจะมารวมเป็น1เดียวกันนะคะ เพื่อที่จะได้ขนตาที่ดูสวยเด้งหนาแล้วก็ฟุ้งกระจายนะคะ เราทำอะไรยังไง นี่คือตัวอย่าง พลอยจะให้ดูชัดๆนะคะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะคุณผู้ชม ตัวอย่างของข้างที่ผสมผสานระหว่างเบอร์ 4534 กับ 4781 นะคะ อันนี้คือตัวอย่างข้างที่ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดที่ตาให้ดูว่าเป็นเช่นไรนะ แต่ส่วนข้างนี้คือยังไม่ติด จะมาติดให้ดูว่าเขาจะต้องทับกันยังไง เอาเบอร์ไหนมาทับเบอร์ไหนนะคะ แต่ที่ตาพลอยเนี่ยมีติดมาแล้ว แต่เดี๋ยวจะถอดกันให้เห็นเลย อันนี้ก็คือเป็นขนตาที่ติดก่อนหน้านี้ก็คือตกแต่งมาแล้ว เห็นไหมพอออกไปตาไม่มีอะไรละ เห็นปะ แต่เดี๋ยวขนตาตัวที่จะทำให้ดูเนี่ย หายไปแล้วขนตา ตาเริ่มหายเด้งนะคะ เดี๋ยวเราเอาเบอร์นี้นะคะ เบอร์4 เบอร์ 4781 เนี่ยค่ะ มาทับกับเบอร์ 4534 ลอกอันนี้ออกมาก่อนนะคะ วางลงไป การลักษณะของการทับกันนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ย อุ้ยโทษนะคะ ล่วง ให้เอาเบอร์ 4781 ที่พลอยบอกเมื่อกี้ มาทับด้านหลังนะคะ ด้านหางตา ลักษณะการเอามาประกบกันก็คือให้ ด้านหางตาเนี่ยของเบอร์ 4781 เนี่ย เกินด้านหลังมาประมาณ 1 มิลนะคะ วางทับกันเลย การทับกันเนี่ยไม่ต้องไปทากงทากาวใดๆทั้งสิ้น คือมันจะมีกาวที่ติดที่ขอบขนตาอยู่แล้ว นี่ค่ะ เรียบร้อยนะ เราจะใช้2เบอร์นี้เท่านั้นในการ มา ติดตาให้ดูเด้งสวยนะคะ เดี๋ยวดูตาพลอยนะ จากอย่างนี้อย่างนี้ คือแบบเนี่ยดูโล้นเลย ถึงแม้ถามได้เลยว่า ถึงแม้จะแต่งแบบ แต่งอายแชโดว์แน่นแค่ไหนก็เหอะ แต่ถ้าขนตาปลอม ไม่เข้าหรือว่า ไม่โอเคก็จบนะคะ บอกได้เลย กาวใช้ดูโอเหมือนเดิม นะคะ แต่ว่าจริงๆแอบไปซื้อของ ยี่ห้ออะไรนะ ดอลลี่วิงหรือเปล่าไม่แน่ใจ สีชมพูน่าจะใช่ ใช้ดีแต่ว่าหาไม่เจอก็อยากจะมาให้ดูอยู่เหมือนกัน อันนี้มันนานแล้ว มันใกล้จะหมดแล้ว เราก็ทากาวไปเลยนะคะ เดี๋ยวพอจะติดให้ดูหนึ่งข้างเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นถึงความแตกต่างว่า ระหว่างข้างที่ ติดกับไม่ติดเป็นอย่างไรนะคะ พอจะให้ดู จะได้เห็นชัดๆนะ เป่าเล็กน้อย กระจกนิดนึงนะคะ จะได้เห็นถนัด นี่นะคะลักษณะการติดก็วางไปเลย เริ่มกดจากตรงหางตาก่อน นะคะ กดให้มันอยู่ ทำตาอย่างเงี้ย ทำตาแบบมองต่ำๆลงนะ ไม่ต้องไปถึงกับหลับนะคะ แล้วก็เอามากดค่อยๆกดจากตรงกลาง ไล่มาตรงหัวตานะ นี่ค่ะ พอติดแล้วปุ๊บ คือมันจะแตกต่างกันเลย คือเห็นไหมตาข้างนี้มันจะดูแบบ ดูฟุ้งขึ้นมา แต่ข้างนี้จะดูแบบอะไรเนี่ยแหว่งแหว่ง คือแบบมันจะแตกต่างอะดูนะคะ ข้างนี้ติด ข้างนี้ ไม่สวยอะ คือไม่สวย คือเหมือนพวกสวยไม่เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะแบบให้ตาเราเนี่ยเป๊ะ แล้วก็แน่น ควรตระหนักถึงขนตาปลอมที่เราจะต้องมาเลือกใช้ด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำตามพลอยดู เลือกใช้ขนตาปลอมตามเบอร์ที่พลอยบอกก็ได้นะจ๊ะ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ